ห้า นาทีประวัติศาสตร์ศิลป์ series Not the Most Famous One ไม่ดังแต่ก็ปังอยู่นะ จะพาทุกคนไปพบกับงานศิลปะตะวันตกที่อาจจะไม่เป็นที่รู้จัก แต่ก็มีความพิเศษเฉพาะตัวค่ะ วันนี้มาดูงานสถาปัตยกรรมในศตวรรษที่ สิบแปด กันบ้างค่ะ ตัวงานชื่อ Hôtel de Matignon สร้างระหว่างคศหนึ่งเจ็ดสองสอง ถึง หนึ่งเจ็ดสองห้า โดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศส Jean Courtonne ตั้งอยู่ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสค่ะ Hôtel de Matignon ตั้งอยู่ที่ถนนที่ชื่อ Rue de Varenne ปัจจุบันอยู่ในเขต เจ็ด ย่านไฮโซของกรุงปารีส ซึ่งสมัยก่อนเรียกว่า โฟบูร์กซังแชร์กแมง มีเส้นอาณาเขตตามเส้นสีแดงค่ะ จากชื่อ Hôtel de Matignon ไม่ใช่โรงแรมนะคะ แต่ Hôtel มาจากสิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเฉพาะว่า Hôtel Particulier หมายถึงคฤหาสน์ของชนชั้นสูง หรือผู้มีอันจะกินในสมัยก่อนที่สร้างขึ้นในตัวเมือง และเราพบบ่อยมากในศตวรรษที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด ที่กรุงปารีสค่ะ งานวันนี้สร้างและออกแบบโดยสถาปนิก Jean Courtonne ว่าจ้างโดยจอมพล คริสตองหลุยส์ เดอมงมอรองซี ลุกซำบูร์ก ในปีคศหนึ่งเจ็ดสองสอง หนึ่งปีต่อมา ท่านเคานต์แห่งเมืองมาติญง ผู้ชายที่อยู่ในรูป ก็ได้ซื้อต่อที่ดินและโปรเจกต์นี้ไป จึงเป็นที่มาของชื่อ Hôtel de Matignon ค่ะ ปัจจุบันคฤหาสน์หลังนี้ใช้เป็นทำเนียบประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศฝรั่งเศส ปัจจุบันคือคุณชองกาสเต็กซ์ จากภาพมุมสูงเราจะเห็นสวนที่มีขนาดใหญ่ ตัวคฤหาสน์หันหน้าไปทางทิศเหนือ ส่วนตัวอาคารหลักวางตัวในแนวทิศตะวันออกตะวันตก โครงสร้างโดยรวมล้อตามธรรมเนียมการสร้างคฤหาสน์ฝรั่งเศส ซึ่งสอดคล้องกับตำราเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมฝรั่งเศส เขียนโดยสถาปนิก หลุยส์ ซาโว ในคศหนึ่งหกสองสี่ ค่ะ ตำราบอกไว้ว่า อาคารหลักสร้างไว้ที่ด้านหนึ่งในสี่ด้านของลานหน้าบ้าน และอยู่ตรงข้ามกับทางเข้า อีกสองข้างของลานหน้าบ้านสามารถสร้างโครงสร้างที่เรียกว่าปีกได้ ลานหน้าบ้านนี้มีชื่อเฉพาะว่า Cour d'honneur แปลได้ว่าลานแห่งเกียรติยศค่ะ ปีกขวาของคฤหาสน์เป็นส่วนที่กูร์ตอนออกแบบให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวทั้งของเจ้านายและคนใช้ มีห้องเล็กๆ ครัว ห้องน้ำ และลานเล็กสองลานค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของอาคารหลักติดกับสวนของคฤหาสน์ การวางอาคารหลักระหว่างลานแห่งเกียรติยศและสวนถือเป็นธรรมเนียมของคฤหาสน์ฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งเริ่มเป็นที่นิยมกันโดยเฉพาะตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด เช่น Hôtel de Sully สร้างในคศหนึ่งหกสองสี่ อีกตัวอย่างหนึ่งของธรรมเนียมการวางโครงสร้างแบบนี้ก็คือ Palais de l'Élysée หรือทำเนียบของประธานาธิบดีของประเทศฝรั่งเศส ปัจจุบันคือคุณเอมานูเอล มาครง นอกจากนี้โครงสร้างอสมมาตรของคฤหาสน์ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่ทำให้การออกแบบน่าสนใจค่ะ อย่างไรก็ดีการเล่นกับความเหลื่อมของเส้นจากทางเข้าไปจนถึงอาคารหลัก และจากอาคารหลักไปสวนนั้น แม้จะพบได้น้อย แต่ก็เคยมีสถาปนิกออกแบบมาแล้วในศตวรรษก่อนหน้า เช่น ฟรองซัว มองซาร์ และหลุยส์ เลโว มาดูการตกแต่งภายในกันบ้างนะคะ ห้องรับรองแขกที่สำคัญที่สุดคือห้องสีน้ำเงิน หรือซาลงเบลอ หันหน้าเข้าหาระเบียงที่ทอดออกไปหาสวนค่ะ ตกแต่งด้วยความเยอะของเส้นคดเคี้ยวเหลืองๆทองๆ บนปูนปั้นตามเพดาน บัว และผนัง การตกแต่งเยอะๆเว่อร์วังด้วยฟอร์มธรรมชาติ คล้ายใบไม้ เปลือกหอย โขดหินแบบนี้ เรียกว่าสไตล์โรไก บางครั้งคำว่าโรโกโก้ก็สื่อถึงลักษณะการตกแต่งแบบเดียวกันนี้ และบ่อยครั้งที่คำว่าโรโกโก้เองสื่อโดยปริยายถึงศตวรรษที่ สิบแปด ค่ะ มาตินยง ชื่อของคฤหาสน์นี้ ได้กลายมาเป็นคำที่สื่อถึงนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสและคณะทำงานของนายกค่ะ และปกติแล้ววันมรดกแห่งชาติในเดือนกันยายน สถานที่สำคัญเช่น Hôtel de Matignon นี้จะเปิดให้เข้าชมฟรีๆค่ะ